สวัสดีค่ะทุกคนอีฟเองนะคะ วันนี้ค่ะจะมาพูดถึงเรื่องสิวนะคะ แล้วก็เรื่องการแต่งหน้าเองค่ะ ซึ่งสองเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องที่แบบถกเถียงกันมาหลายคนนะคะบางคนบอกว่าเฮ้ยเป็นสิวห้ามแต่งหน้าหยุดแต่งหน้านะคะ เป็นสิวยิ่งแต่งหน้ายิ่งปกปิด ยิ่งโบะเข้าไป ก็จะยิ่งทำให้สิวปะทุนะคะทำให้อุดตัน ยิ่งทำให้เป็นสิวหนักไปกันใหญ่แล้วก็ไม่หายสักทีนะคะ แต่อีกฝ่ายนึงนะคะก็จะบอกว่าเฮ้ยเป็นสิวก็ต้องแต่งหน้าสิคะขอแบบปกปิดนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจเวลาออกไปเจอผู้คนข้างนอกเนี่ยก็จะแบบให้มันดูดีขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยการแต่งหน้าก็เป็นสิ่งสำคัญอยู่ดีนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวนะซึ่งวันนี้ค่ะทุกคนอีมีข่าวดีจะมาบอกนะคะว่าคนที่เป็นสิวค่ะก็สามารถแต่งหน้าได้แล้วนะคะ แบบว่าการแต่งหน้าจะไม่เป็นปัญหาแล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อคนที่เป็นสิวอีกต่อไปนะคะ ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยนะคะ พวกรองพื้นหรือว่า BB ครีมหรือว่า CC ครีมที่หลายคนใช้เนี่ยนะคะ มันอาจจะมีซิลิโคนค่ะที่ก่อให้เกิดการอุดตันได้นะคะ แล้วก็มันอาจจะมีสารบางอย่างที่เราอาจจะแพ้โดยที่ไม่รู้ตัวใช้ไปทุกวันทุกวันก็สะสม แล้วก็สิวก็ยิ่งปะทุแล้วก็ไม่หายสักทีนะคะ และวันนี้นะคะก็จะยกเรื่องของการอุดตันเนี่ยมาพูดถึงกันนะคะ ซึ่งวิธีง่ายๆเลยนะคะ คือนำกระดาษมาค่ะแล้วก็ด้านหนึ่งนะคะจะทาด้วยรองพื้นหรือว่า BB หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีอยู่นะคะส่วนอีกด้านหนึงนะคะ ก็จะขอ test ด้วย CC Cream นะคะของ Eucerin ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ ก็ทาลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะลองใช้น้ำมาหยดลงไปนะคะ ถ้าน้ำด้านไหนเนี่ยสามารถซึมผ่านไหลผ่านลงไปได้นะคะ นั่นก็หมายความว่า CC Cream BB Cream หรือว่ารองพื้นตัวนั้นเนี่ยไม่มีสารที่ทำให้เกิดการอุดตัน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดสิวค่ะ นี่นะคะตัดกันมาที่ผิวสดก่อนนะคะ คือขออนุญาตแต่งส่วนอื่นไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้เจริญหูเจริญตาได้ไม่ดูน่ากลัวจนเกินไปนะคะ แต่ที่ดูทดลองมาเล็กๆน้อยๆกรุบกริบเมื่อกี้นะคะ หลายคนอาจจะอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วเจ้า Eucerin CC ตัวนี้เนี่ยนะคะมันเป็นยังไงนะคะ มีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนกับ CC Cream ทั่วๆไปนะคะ ที่ สามารถใช้เป็น makeup base ได้นะคะ จะช่วยปรับสีผิวให้ดูเรียบเนียนสม่ำเสมอกันนะ และที่สำคัญนะคะตัวนี้ก็คือว่าเขา 0% ซิลิโคนที่ทำให้อุดตันในชั้นผิวนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสิวแบบผิวอุดตันง่ายผิวแพ้ง่ายตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ถึงจะทาจะโบกพับอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่อุดตันค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขามี SPF 50 PA บวกบวกด้วยนะคะ ส่วนเรื่องเนื้อสัมผัสของเขานี่นะคะ ก็จะมีความบางเบาเกลี่ยง่ายเป็น makeup base ได้เลยนะคะ เป็นสี base อ่อนๆนะอย่างที่เห็นกันนะคะ และด้วยความเป็น CC Cream นะคะ ก็จะสามารถเข้าได้กับทุกสีผิวเลยค่ะ นี่ค่ะเนื้อเขาจะลื่นๆเหมือนจะเป็นเจลๆนิดนึงอะเกลี่ยง่ายมากนะคะสำหรับใครที่เร่งรีบนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงที่แบบโอ๊ยต้องแต่งหน้าแต่แบบเป็นสิวไม่อยากลงอะไรเยอะอย่างนี้นะคะ หรือว่าขี้เกียจนะคะ ก็สามารถใช้ Eucerin CC Cream ตัวนี้เนี่ยทาหลังจากที่เราทาครีมบำรุงอะเนาะพอทาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็สามารถทาแป้งต่อได้เลยนะคะ ผิวเนี่ยมันก็จะดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็เนี่ยเขาก็สามารถปกปิดได้ดีนะคะ โอเคเลยอะนี่ค่ะเนื้อเขาจะบางมากๆดูเป็นธรรมชาติมากนะคะ แต่ว่าก็สามารถแบบปกปิดพวกรอยสิวอะไรอย่างนี้ได้โอเคอยู่นะ แต่ถ้าใครนะคะที่มีพวกแบบรอยคล้ำใต้ตาหรือว่าเฮ้ยอยากจะปกปิดอีกสักนิดนึงนะคะ ก็สามารถใช้คอนซีลเลอร์ได้นะคะ ของอีฟเนี่ยขอใต้ตาหน่อยเถอะ ทา CC Cream แล้วนะคะ ก็ทาแป้งฝุ่นต่อได้เลยค่ะ แล้วเราก็แต่งหน้าต่อได้เลยนะคะ โอเคอีฟขอ shading ก็พอเนาะ จะให้ดู finish ของผิวก่อนนะคะ ว่ามันได้เป็นเนื้อ matte นะคะ ก็สามารถใช้ได้แบบเบาๆ สบายๆ ผิวเลยค่ะ ซึ่งแบรนด์ Eucerin นะคะ หลายคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่าเขาผลิตออกมาค่ะ เพื่อผิวที่มีปัญหาสิวนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายไวต่อแสงแดดโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าเขาปราศจากน้ำหอมพาราเบนแล้วก็สารอันตรายต่างๆนะคะและอย่างที่บอกเขาตัวนี้เนี่ยไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยระหว่างวันนะคะ ก็ควบคุมความมันกลางๆนะคะมีมันบ้างตามจมูกนิดหน่อยนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะอย่างที่บอกนะคะว่า 0% ซิลิโคนที่ทำให้อุดตันในผิวนะคะ แล้วก็ยังมีสารสกัดลิโคไลซ่าค่ะ ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ จะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียนะคะทำให้เราลดการเกิดสิวค่ะ และตัวนี้ค่ะนอกจากจะกันแดด SPF 50 PA บวกบวกบวกแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ยังมาพร้อมกับ Oxidant Filter นะคะ เขาบอกว่ามันจะช่วยลดการทำร้ายของรังสี UVA นะคะทำให้ลดการเกิดฝ้ากระฝังลึกอะไรพวกนี้ค่ะ
หลังจากที่ใช้ Eucerin CC Cream ตัวนี้แล้วเนี่ยนะคะ อีกก็ไปตรวจผิวมาค่ะ ก็เห็นว่าสิวอุดตันเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
สำหรับ Eucerin นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายค่ะ ตามบูธวัตสันนะคะ หรือว่า drugstore ชั้นนำนะคะ ที่มีเคาน์เตอร์ Eucerin อยู่นะคะ แล้วก็ตามโรงพยาบาลบางที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเคาน์เตอร์ Eucerin นะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะ
ราคา 1,500 บาท ลด 10%ทุกช่องทางเลยค่ะ
ก็ลองไปดูแล้วกันค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาสิวโดยเฉพาะที่จะต้องดูแลเรื่องสิวเป็นพิเศษอะไรแบบนี้นะคะโอเคค่ะทุกคนวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ติดตามชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องนะคะ แล้วก็สามารถไป follow กันได้ที่ Facebook Instagram นะคะ Evefee Makeup ทั้ง 2 ช่องทางนี้เลยนะคะพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ